3 เหตุผลที่ใช้ cleansing oil แล้วสิวขึ้นเนี่ยเพราะคุณยังไม่หยุดทำแบบนี้ครับ เหตุผลข้อแรกคือคุณล้างไม่สะอาดนะปอนมองว่าการล้าง cleansing oil เนี่ยมันเพื่อที่จะกำจัดเครื่องสำอางกันแดดกันน้ำแต่ถ้าเราล้างไม่ถูกเนี่ยมีโอกาสที่จะอุดตันเพิ่มครับปอนก็เคยเป็นนะอุดตันตามกรอบหน้า แล้วก็เป็นสิวเพิ่มขึ้นจากการใช้ cleansing oil นี่แหละ เลยกลับมารู้ตัวอีกทีนึงคือเราเช็ดออกไม่หมดครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปอนทำคือใช้วิธีการ double cleansing ล้าง cleansing oil ก่อนนะครับ แล้วก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงปิดด้วยตัว micellar water หรือว่าน้ำเกลือนี่แหละ เช็ดบริเวณไรผมนะครับ กรอบหน้าเนี่ยบางทียังมีเครื่องสำอางติดอยู่ มีตัว cleansing oil ที่มันละลายเครื่องสำอางติดอยู่ อันนี้คือจุดที่ถ้าเราไม่เช็ดออกเนี่ยลงสกินแคร์ไปเลยก็มีสิทธิ์เป็นสิวเพิ่มขึ้น อย่าลืมเช็คตรงนี้ด้วย ข้อที่ 2 คือสูตรที่ใช้ครับ บางทีเนี่ย cleansing oil มันมีทั้งเนื้อหนัก เนื้อเบา เนื้อน้ำนะครับปอนว่าเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวดีกว่า ถ้าผิวเราแห้งมากๆเนี่ยเลือกเนื้อหนักไปเลย เพราะเขาจะใส่ oil มาที่แบบหนักมากๆ ข้อดีคือมันบำรุงเพิ่มความชุ่มชื้นได้ แต่ข้อเสียครับ ถ้าเราไปใช้กับคนผิวมันเนี่ยโอกาสอุดตันสูง เพราะน้ำมันมันมีขนาดใหญ่ มันล็อกความชุ่มชื้นแต่มันก็อุดตันผิวด้วย กลับกันถ้าเป็นคนผิวมันเนี่ยเลือกเนื้อที่มันบางเบา เนื้อน้ำๆนะครับไหลๆลื่นๆนี่แหละ มันจะเป็นน้ำมันที่โมเลกุลเล็กครับทำให้เวลาเราล้างเนี่ยโอกาสอุดตันที่ผิวอะน้อยลงก็เหมาะสำหรับคนผิวมัน ดังนั้นสูตรเป็นสิ่งสำคัญ อันดับที่ 3 คือกลิ่น ปอนมองว่าบางที cleansing oil เขาต้องการให้มันมีอโรมาเขาจะใส่น้ำหอมมาเลย บางทีเนี่ยใส่มาในกลุ่มคนที่ไม่รู้จักสูตรนะครับทำให้เราผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว มีโอกาสแพ้น้ำหอมเนี่ยไปใช้ cleansing oil ที่ใส่น้ำหอมมาอีกเนี่ยก็ยิ่งล้างยิ่งสิวขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ test ก่อน ใครที่อยากรู้ว่าเราใช้ cleansing oil ตัวไหนได้บ้างเนี่ยให้ test บริเวณข้อมือบริเวณใต้คางนะครับลองล้างเครื่องสำอางเบาๆดูก่อนทำประมาณ 2-3 ครั้งนะครับถ้าไม่มีผดไม่มีผื่นขึ้นทิ้ง cleansing oil ไว้ 1-2 นาทีแล้วเนี่ยแปลว่าเราปลอดภัยกับสูตรนั้นก็สามารถใช้ต่อได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่อยากเป็นสิวซ้ำซากสิวซ้ำซ้อนจากการล้างหน้าที่ผิดวิธีเนี่ยลองแก้ไขตาม 3 ปัญหานี้ดูและรับรองได้เลยว่าการใช้ cleansing oil ของคุณในอนาคตเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นแน่นอนเพราะไม่เสี่ยงเป็นสิวซ้ำใครใช้ cleansing oil สูตรไหนอยู่ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับก็มาป้ายยากันใต้คลิปนี้เลยหรืออยากให้ปอนป้ายยา cleansing oil cleansing balm micellar water ว่าแต่ละสูตรเนี่ยเหมาะกับผิวชนิดไหนบ้างก็เมนต์มาถามปอนใต้คลิปนี้นะครับ